สวัสดีค่ะ หลังจากที่นะคะไปไหว้พระธาตุหมื่นหินนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะคะ ถ่ายถนนมาให้ดูนะ ทางโคตรโค้งนะคะ แล้วก็ถนนก็ไม่ได้ดีนะคะ แต่ว่าไปด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังจะไปนะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ ค่ะ ผู้คนก็เยอะนะคะ ถ้าเป็นวันช่วงนี้เยอะเยอะเกือบทุกวันนะคะ เนี่ยค่ะก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆได้รับชมนะคะ ด้านข้างนะคะ ซ้ายมือหนูไม่ได้ถ่ายไว้นะ เป็นที่เช่าวัตถุมงคลนะคะ เพราะว่ารีบนะคะ ตอนนั้นรีบที่จะเดินนะคะ ไปหาหลวงปู่นะคะ เพราะว่าปู่กำลังจะออกมานะคะ เนี่ยค่ะ คนเยอะมากนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้รับชมนะคะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี นะที่อยู่ไกลนะคะ ที่อยู่ไกลและไม่มีโอกาสที่จะได้มานะคะ ก็ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะ หลังจากว่าจะลงคลิปหลายวันเนาะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ปู่กำลังจะออกมานะคะ คนเยอะมาก แล้วหนูซูมไกลมากเลยนะ หนูซูมไกลมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วแบบคือเราอยู่ข้างหลังสุดนะคะ ไม่คิดว่าแบบจะได้มีโอกาสได้ไปไหว้ท่านข้างหน้านะคะ เพราะว่าหนูอยู่ข้างหลังสุดดูการซูมแบบหนูซูมไกลมาก เนี่ยค่ะ แต่ว่าหลวงปู่ตั้งแต่ออกมาคือยิ้มตลอดนะคะ ยิ้มแบบยิ้มแบบติดตามากเลย ถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างเราอ่ะจะยิ้มตลอดไหม ทั้งๆที่ท่านก็เหนื่อยนะคะ แล้วก็ป่วยอยู่นะคะ แต่เหมือนคนไม่ป่วยเลยนะคะ ค่ะ แล้วแบบคืออธิบายให้ฟังเนาะ หนูอยู่ข้างหลังสุดน่ะ แล้วตอนไปหนูก็คิดว่าจะไปทันไหมอย่างเงี้ย ก็ทันหลวงปู่นะคะ แล้ว แล้วมันมีช่องว่างให้หนูได้เข้าไปข้างหน้านะคะ ไปไหว้ท่านข้างหน้าเลยนะคะ หนูก็แบบตื้นตันมากนะคะ เนี่ยค่ะ พยายามซูมแต่ก็ <laughs> ต้องนิดนึงนะ คนเยอะมากนะคะ ตอนนี้แบบศรัทธาหลวงปู่สุดหัวใจเลยค่ะ ก้นบึ้งของหัวใจเลยนะคะ ทางๆที่เมื่อก่อนหนูก็พูดตลอดเนาะว่าผ่านตลอดนะคะ แต่ไม่เคยได้มีโอกาสได้ไหว้นะคะ ไม่เคยมีโอกาสได้แวะไหว้เพราะว่า ตอนนั้นเรายังแบบว่าไม่เข้ามาจริงๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็แบบศรัทธาสุดหัวใจมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านยิ้มตลอดเลยนะคะ ปลื้มมากนะคะ ไปครั้งแรกคือได้เจอเลยนะคะ ได้พบท่านเลยนะคะ หนูก็ปลื้มมากเลยนะคะ แล้วก็ได้ปะพรมน้ำมนต์ด้วยนะคะ ที่แน่ๆนะ หนูได้แบบเคาะหัวด้วยนะคะ ทั้งๆที่ไม่คิดว่าคนเยอะจะถึงหนูไหมนะคะ เนี่ยค่ะ เข้าไปใกล้แล้วก็ข้างหน้าเขาไม่ให้ถ่ายนะคะ เพราะว่าจะช้าหนูก็เลยถ่ายให้มาแค่นี้นะคะ แล้วก็ได้เช่าวัตถุมงคลนะคะ มาฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ รับประกันของแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็ตรงปกค่ะ จากนี้ขอให้บุญบารมีของหลวงปู่รักษาทุกๆท่านคุ้มครองนะคะ